โควิด-19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ จะมาอัปเดตข่าวสาร ในแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั่วโลกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันศุกร์ค่ะ ในเวลา 18 นาฬิกานะคะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและลำดับแรกนะคะ ไปเริ่มอัปเดตกับเรื่องราวของภาพรวมตลาดหุ้นไทย แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะคะ ก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นทั่วโลกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนทั่วโลกนั้นเทขายสินทรัพย์เสี่ยง หลังรัสเซียโจมตียูเครนค่ะ ทั้งนี้สถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะ เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่รัสเซียให้การรับรองเอกราชแก่แคว้นโดเนตสก์และลูฮันสก์ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนค่ะ และก็ได้ส่งกองกำลังทหารเข้าไปยังสองแคว้นดังกล่าว ที่ฝักฝ่ายรัสเซียด้วยค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะ ฝั่งยูเครนเองก็ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ว และสหรัฐระบุนะคะว่ามีแนวโน้มที่รัสเซียจะบุกยูเครนในไม่ช้านี้ ด้านความเห็นของนักวิเคราะห์นะคะ คุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดนะคะ ก็ชี้หลุมหลบภัยนะคะ ในระยะสั้นค่ะ มองว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare นะคะ จะน่าสนใจนะคะ แล้วก็มองว่าดัชนีที่ระดับ 1,635 จุดลงมานั้นเป็นจุดการเข้าซื้อกลับที่ปลอดภัยและมี Margin in Safety ในระดับสูงค่ะ และท่ามกลางเรื่องราวของความตึงเครียดรัสเซียยูเครนนะคะ ราคาน้ำมันดิบก็ยังเดินหน้าปรับขึ้นต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเป็นผลจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำมันดิบในตลาดโลก ที่จะได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรรัสเซียและแนวโน้มที่รัสเซียจะบุกโจมตียูเครน ปัจจัยในประเทศของเราเองค่ะ การระบาดของไวรัสโควิด-19 ในประเทศนะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นปัจจัยถ่วงตลาดเช่นกันค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะ สบค.ก็ให้ตรวจต่างชาติครั้งที่ 2 วันที่ 5 เลิก RT-PCR เป็น ATK แทน และลดวงเงินประกันสุขภาพจากเดิม 50,000 บาท เป็นไม่น้อยกว่า 20,000 เหรียญสหรัฐกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยค่ะ อีกทั้งนะคะยังมี ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายการประกาศงบของบริษัทจดทะเบียนในปี 64 นะคะทำให้นักลงทุนนั้นรอติดตามการประกาศงบปี 64 อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ นอกจากนี้มีปัจจัยที่น่าสนใจนะคะก็คือ FTSE Liberal นะคะได้ลดน้ำหนักหุ้นไทยใน FTSE All World ค่ะมีผลวันที่ 18 มีนาคม 65 โดยไทยนั้นถูกลดน้ำหนักใน FTSE All World จาก 0.6604% สู่ 0.6546% ค่ะ โดยการปรับเปลี่ยนแปลงก็มีดังนี้นะคะ Large Cap นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพิ่มน้ำหนัก CPO นะคะ CPF Macro ค่ะ แล้วก็ลดน้ำหนักนะคะ BBL PTT SCC SCB AOT Advance KBank GULF BDMS และ PTTEP ค่ะ ส่วน Mid Cap ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ Small Cap นะคะมีการเข้าคำนวณในดัชนีนะคะได้แก่ TIPH ค่ะ JTS และ Singer นะคะ ส่วนดัชนีที่ถูกนำออกจากการคำนวณดัชนีก็คือ UV และ WHART ค่ะ Micro Cap นะคะเข้าคำนวณดัชนีนะคะได้แก่ 2S ACC ค่ะ AQ APCO B เฉยๆนะคะแล้วก็ Big ค่ะ SEN CTW CMR CV CGH ETL EE Ford GTS IT MILL MU นะคะ MTI METCO Metro นะคะ NTV PEP PTL SUC C Fresh SF B Fish SCM TOG TVI TRC UVAN UV VNG Wise Logistics นะคะส่วนดัชนีที่ถูกนำออกนะคะก็มี BYD ค่ะ TIPH MK NEX Next นะคะแล้วก็ Oishi ค่ะ ตามมาด้วย QHHR นะคะสบาย Singer Synnex และ SPG ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะรวมถึงสถานการณ์นะคะภาวะเศรษฐกิจที่ส่งผลทั่วโลกนะคะที่ส่งผลต่อภาวะตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะไปเริ่มกันที่กันกุลค่ะกันกุลเดินหน้าขับเคลื่อนธุรกิจชู3ปีทุ่มงบลงทุน 20,000 ล้านบาทค่ะ บริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือกันกุลเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะคะได้มีมติอนุมัติให้จ่ายเงินปันผลสำหรับงวดครึ่งหลังของปี 2564 จากกำไรในปีและกำไรสะสมให้กับผู้ถือหุ้นเป็นเงินสดในอัตราหุ้นละ 0.12 บาท รวมเป็นเงินปันผลจ่ายทั้งสิ้นจำนวน 1,068 ล้านบาท ซึ่งบริษัทได้จ่ายปันผลงวดครึ่งปีแรกไปแล้วในอัตราหุ้นละ 0.06 บาท รวมจ่ายเงินปันผลงวดปี 64 ในอัตรา 0.18 บาทต่อหุ้น โดยกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ 6 พฤษภาคม 65 และขึ้นวันที่ไม่ได้รับสิทธิ์ปันผล XD วันที่ 5 พฤษภาคม 65 กำหนดจ่ายปันผลวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 65 เช่นกันค่ะ ทั้งนี้กันกุลก็รายงานผลประกอบการงวดปี 64 ผลกำไรส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่มีกำไรสุทธิ 2,229.27 ล้านบาท รายได้รวมเท่ากับ 9,868.13 ล้านบาท อย่างไรก็ตามค่ะ บริษัทมีกำไรในส่วนของกำไรปกติของธุรกิจไม่รวมรายการจำหน่ายเงินลงทุนจำนวน 2,251.52 ล้านบาท เปรียบเทียบกับงวดเดียวกันปีก่อนแสดงเพียง 1,188.42 ล้านบาท ซึ่งถือว่ากำไรปกติของธุรกิจเติบโตขึ้น 90% โดยหากนับรวมกำไรจากการจำหน่ายเงินลงทุนจะแสดงจำนวน 3,425 ล้านบาทค่ะ ดร.สมบูรณ์เอื้ออาชาสายประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับปี 65 นี้บริษัทก็มีกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจค่ะ กลุ่มบริษัทยังคงเร่งผลักดันการเติบโตธุรกิจทุกภาคส่วน โดยธุรกิจพลังงานทดแทนซึ่งคิดเป็น 60% ของยอดขายทั้งหมดนะคะ ปัจจุบันบริษัทมีกำลังการผลิตในมือรวมทั้งสิ้น 642 เมกะวัตต์ค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย เวียดนาม มาเลเซีย และญี่ปุ่น ปีนี้ตั้งเป้าหมายกำลังการผลิตเพิ่มเป็น 700 เมกะวัตต์ และเพิ่มกำลังการผลิตไปแตะระดับ 1,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2566 ค่ะ ด้านธุรกิจรับเหมาก่อสร้างและวางระบบทางด้านวิศวกรรมหรือ EPC คิดเป็นสัดส่วนรายได้ 21.41% ของรายได้รวม ปัจจุบันมีแบ็กล็อกประมาณ 4,500 ล้านบาท ซึ่งทยอยรับรู้รายได้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้า ปีนี้บริษัทก็มีแผนเตรียมเข้าประมูลงานโครงการใหม่ๆที่จะเปิดให้ประมูลกว่า 50,000 ล้านบาท และบริษัทคาดว่าจะได้รับงานประมาณ 7-10% ของมูลค่างานทั้งหมด ขณะที่มีแผนที่จะนำบริษัทกันกุล Power Development จำกัดหรือ GPD ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของกันกุลและถือหุ้นในบริษัท Future Electronic Control จำกัดหรือ FEC เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยภายในปี 65 ค่ะ และธุรกิจกัญชงกัญชานะคะ การเพาะปลูกและโรงสกัดยังดำเนินการได้ตามแผน ซึ่งประมาณต้นเดือนเมษายนนี้บริษัทจะเตรียมเปิดคลินิกแพทย์แผนไทย เพื่อให้บริการลูกค้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชง กัญชาปลายน้ำครบวงจร ณ อาคาร Pearl Bangkok ชั้น 2 ทางนี้ก็มีผู้สนใจสามารถเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เข้ารับบริการได้ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน 65 ค่ะ ด้านธุรกิจโกดังไฟฟ้า .com ตลาดออนไลน์ของอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าและโซล่านะคะที่ร่วมมือระหว่างกันกุลสเปกตรัมกับหน่วยนวัตกรรมธุรกิจพลังงานของบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนกับ SCB 10X ด้วยแนวคิด Add Energy to Charge จากการเปิดตัวมาเป็นระยะเวลา 6 เดือนมียอดขายเป็นที่น่าพอใจและคาดว่าจะเป็นช่องทางการจำหน่ายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตดร.สมบูรณ์กล่าวว่ากลุ่มกันกุลนะคะเล็งเห็นโอกาสการเติบโตและการขยายตัวของธุรกิจในอนาคตจึงวางงบลงทุน 3 ปี ปี 65-67 ค่ะไว้ที่ 20,000 ล้านบาทเฉลี่ยประมาณ 7,000-8,000 ล้านบาทต่อปีแบ่งเป็นลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนประมาณ 15,000 ล้านบาทเพื่อซื้อโรงไฟฟ้าขนาด 400-500 เมกะวัตต์แล้วก็ลงทุนในธุรกิจกัญชงอีก 2,000 ล้านบาทส่วนที่เหลือประมาณ 3,000 ล้านบาทจะลงทุนในธุรกิจงานก่อสร้างโรงงานและคลังสินค้าหรือ Build to Suit จำนวน 10 แห่งซึ่งถือเป็นการเตรียมความพร้อมในการเติบโตของเครือบริษัทโดยกลุ่มบริษัทวางเป้าหมายการเติบโตไว้ไม่ต่ำกว่าปีละ 20% ค่ะ ไปต่อกันที่ IIG ค่ะ IIG เติบโตต่อเนื่องรายได้ปี 64 แตะ 690 ล้านบาท บอร์ดเคาะจ่ายปันผล 0.40 บาทต่อหุ้นค่ะ นายสมชาย เมฆสุวรรณโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท I&I Group จำกัดมหาชนหรือว่า IIG เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานในปี 64 นะคะ บริษัทมีรายได้รวม ซึ่งประกอบไปด้วยรายได้จากการขายและการให้บริการให้คำปรึกษา ติดตั้งระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่ที่ 690.03 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 136.93 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 24.8% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าที่มีรายได้รวม 553 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 79.37 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 16.60 ล้านบาท หรือว่าคิดเป็น 26.4% เมื่อเทียบกับปีก่อน ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 26.77 ล้านบาทค่ะ เป็นผลมาจากรายได้กลุ่มธุรกิจทุกกลุ่มธุรกิจของบริษัทมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยการเติบโตหลักก็มาจากธุรกิจด้านการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือว่า CRM และธุรกิจด้านการวางแผนทรัพยากร องค์กรหรือว่า ERP ที่มีอัตราการเติบโต 15.2% และ 26.5% ตามลำดับ สำหรับปี 65 นี้นะคะ บริษัทก็คาดว่าจะมีรายได้ทั้งปีเติบโตอยู่ที่ประมาณ 900-950 ล้านบาทค่ะ จากการที่ลูกค้าองค์กรธุรกิจต่างๆ ต้อง transform ตัวเองด้วยเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการต่อยอดและขยายธุรกิจของบริษัทในปีที่ผ่านมา ทั้งนี้บริษัทยังคงมองหาโอกาสในการขยายธุรกิจ พัฒนาคุณภาพการให้บริการและความสามารถของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้แก่บริษัท อันหนึ่งค่ะที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะคะเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะก็ได้มีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลในอัตรา 0.40 บาทต่อหุ้นค่ะคิดเป็นเงิน 40 ล้านบาทนะคะโดยจะกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์รับเงินปันผลวันที่ 5 พฤษภาคม 65 นี้นะคะแล้วก็กำหนดจ่ายเงินปันผลวันที่ 20 พฤษภาคมปี 65 ค่ะ ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ TU บ้างค่ะ TU นะคะโชว์ผลประกอบการปี 64 แกร่งสุดเป็นประวัติการณ์ บริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนรายงานยอดขายในไตรมาสที่ 4/64 นะคะสูงสุดเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ 38,501 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 15.1% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าเนื่องจากธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็งและแช่เย็นที่ฟื้นตัวในสหรัฐอเมริกาภายหลังมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่มีการผ่อนคลายและร้านอาหารโรงแรมเริ่มทยอยเปิดให้บริการนอกจากนี้ยอดขายจากหน่วยธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงและธุรกิจเพิ่มมูลค่ายังเติบโตต่อเนื่องทำให้กำไรสุทธิของไทยยูเนียนในไตรมาสสุดท้ายของปี ทะยานขึ้นมาถึง 32.5% ค่ะหรือว่าอยู่ที่ 1,930 ล้านบาทแม้ว่าจะประสบภาวะการเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกก็ตาม ยอดขายธุรกิจอาหารทะเลบรรจุกระป๋องในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะคะเติบโต 4.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้าด้วยการปรับขึ้นราคาขายสินค้าส่วนยอดขายธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็งและแช่เย็นเติบโตขึ้น 21% จากการฟื้นตัวของธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมในขณะที่ยอดขายธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงและสินค้าเพิ่มมูลค่าเติบโตขึ้นถึง 27.2% จากความต้องการสินค้าที่สูงขึ้นมากและฐานลูกค้าที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับผลประกอบการตลอดทั้งปี 64 ไทยยูเนียนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นประวัติการณ์โดยมีกำไรสุทธิเติบโต 28.3% อยู่ที่ระดับ 8,013 ล้านบาทยอดขายเพิ่มขึ้น 6.5% อยู่ที่ 141,048 ล้านบาทส่วนกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้น 9.9% อยู่ที่ 25,727 ล้านบาทค่ะ ไทยยูเนียนประกาศปันผลงวดการงานในครึ่งหลังนะคะจำนวน 0.50 บาทต่อหุ้นรวมปันผล หุ้นตลอดปีนะคะอยู่ที่ 0.95 บาทต่อหุ้นเป็นระดับสูงที่สุดของบริษัทสะท้อนผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งค่ะ นายธีรพงษ์จันทร์ศิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TU ก็กล่าวนะคะว่าในปี 64 นั้นไทยยูเนียนก็ได้ก้าวขึ้นสู่ Blue Finance เป็นบริษัทแรกๆในประเทศไทยค่ะที่เดินหน้าทางการเงินที่ส่งเสริมความยั่งยืนและตั้งเป้าหมายการทำงาน ที่สนับสนุนการอนุรักษ์มหาสมุทรและผลสำเร็จตามเป้าหมายจะมีผลต่ออัตราดอกเบี้ยและเครื่องมือทางการเงินชนิดนั้นๆไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อหรือหุ้นกู้โดยปีที่ผ่านมาบริษัทได้รับสินเชื่อและออกหุ้นกู้ที่ส่งเสริมความยั่งยืนรวมทั้งสิ้น 27,000 ล้านบาทไทยยูเนียนได้ตั้งเป้าหมายระยะยาวนะคะให้ 75% ของเงินกู้ยืมระยะยาวของบริษัทเป็น Blue Finance ภายในปี 2568 ซึ่งเพิ่มจาก 50% ณ สิ้นปี 64 สำหรับปี 65 นี้นะคะไทยยูเนียนก็ยังเดินหน้าขยายธุรกิจนะคะโดยมุ่งเน้นในเรื่องของอัตราการทำกำไรที่สูงขึ้นและธุรกิจใหม่ที่เพิ่มมูลค่าเช่นส่วนประกอบอาหาร อาหารเสริมเพื่อสุขภาพและโปรตีนทางเลือกเพื่อให้สอดรับกับตลาดที่เติบโตเร็วในธุรกิจเหล่านี้ค่ะ ค่ะแล้วก็มาปิดท้ายกันนะคะกับเรื่องราวหุ้น IPO ค่ะสัปดาห์นี้นะคะมีมาฝากกัน2บริษัทนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่จะสปินออฟบริษัทย่อยนะคะเข้ามาซื้อขายหรือเข้ามาเป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์นั่นเองค่ะเริ่มกันที่ TU นะคะ TU ก็มีการอนุมัติค่ะ Spin Off บริษัทย่อย iTel Corporation เข้าตลาดหุ้นค่ะ นายธีรพงษ์จันทร์สิรินะคะซึ่งเป็นกรรมการบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนก็เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทมีมติอนุมัติให้บริษัท iTel Corporation จำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อนะคะว่า ITC ค่ะซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทที่ดำเนินการเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อขออนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO ต่อสำนักงานคณะกรรมการกลต.แล้วก็นำ ITC เข้าจดทะเบียนเป็น บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งถือเป็นการนำหุ้นในบริษัทย่อยของบริษัทจดทะเบียนเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกเพื่อเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือ Spin Off นะคะโดยแผนการ IPO ของ ITC ในครั้งนี้จะส่งผลให้สัดส่วนการถือหุ้นของ ITC ลดลงนะคะโดย ITC จะออกและเสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ภายใต้โครงการ ESOP แล้วก็ IPO รวมจำนวน600ล้านหุ้นค่ะ นอกจากนี้บริษัทจะเสนอขายหุ้นสามัญเดิมซึ่งบริษัทถืออยู่ใน ITC ให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไปจำนวนไม่เกิน60ล้านหุ้นนะคะโดยหุ้นสามัญที่ออกใหม่และหุ้นสามัญเดิมที่เสนอขายโดยบริษัทคิดเป็นสัดส่วนไม่เกิน22%ของหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ ITC ภายหลังจากการ IPO ของ ITC ค่ะบริษัทก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุมใน ITC ในสัดส่วนร้อยละ 77.64 ของหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ ITC ค่ะภายใต้สมมติฐานว่ามีการจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือ Right Offering ตามสัดส่วนการถือหุ้นนะคะ ค่ะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะก็คือ Wise Logistics ค่ะ Wise Logistics นะคะเตรียมดัน Euro Asia Total Logistics เข้า MAI คาดจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ 4/65 ค่ะ บริษัท Wise Logistics จำกัดมหาชนหรือ Wise นะคะได้เปิดเผยต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะว่าที่ประชุมบอร์ดของบริษัทนะคะ ครั้งที่ 1/65 เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ค่ะได้มีมติอนุมัติแผนการเสนอขายหุ้นสามัญของบริษัท Euro Asia Total Logistics จำกัดหรือว่า ETL ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO และการนำ ETL เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI โดยจะดำเนินการให้มีการออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ ETL ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO นะคะเรียกว่าแผน Spin-off ในสัดส่วนไม่เกิน30%ของทุนชำระแล้วทั้งหมดของ ETL ภายหลังจากการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกค่ะพร้อมกันนี้นะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 65 ค่ะโดยสัดส่วนการถือหุ้นสามัญเพิ่มทุนของ ETL ที่เสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO รวมกันไม่เกิน30%ของทุนชำระแล้วทั้งหมดของ ETL ภายหลังจากเสนอขายหุ้น ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือว่า IPO แล้วนะคะก็คือมีก็เรียกได้ว่าคึกคักนะคะสำหรับ เรื่องราวของหุ้น IPO ค่ะซึ่งบริษัทที่เข้ามา list อยู่แล้วก็มีแผนที่จะ spin off บริษัทย่อยนะคะบริษัทลูกนั้นเข้ามาเป็นสมาชิกของตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะค่ะแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของ ภาวะตลาดหุ้นค่ะและเรื่องราวของข่าวสารบริษัทจดทะเบียนนะคะรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ข่าวที่น่าสนใจในแวดวงตลาดทุนค่ะที่เรานำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะหากคุณผู้ชมนะคะต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะได้ที่เว็บไซต์ www.hooninside.com นะคะแบบ Real Time ค่ะนอกจากนี้นะคะยังติดตามรายการของหุ้น Inside และข่าวสารของหุ้น Inside นะคะได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram รวมถึงช่องทาง TikTok ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดตามชมรายการของหุ้น Inside ทุกรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะคะช่องหุ้น Inside ค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการ ข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะกับดิฉันนะคะอนุภาสิริรวมวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ